อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ อ่ะตอนนี้ก็รถไถครับ เก็บงานครับ ส่วนเจ้าโม่ครับ เจ้าโม่จะย้ายแล้วครับ ส่วนเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ยังทำงานอยู่ครับ นี่ครับ เมื่อวานครับ ลงเมื่อวาน ขุดสระได้ลูกหนึ่ง รับพื้นที่นา แล้วก็ ตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวเราจะย้ายแล้วครับ จะไปขุดสระครับ ตอนนี้รอเทรลเลอร์ครับ รอเทรลเลอร์มาก่อนครับ มาแล้วครับเทรลเลอร์เรา เทรลเลอร์เราก็ยังเป็นคุณลงครับ อีกฝั่งหนึ่งเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ นี่ครับ ก็ยังทำงานอยู่ครับ ไป เราจะย้ายคันนี้ไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ว้า โอ้ ไอ้เกียมใช้อู้ที่ไหน ฮะ เดี๋ยวผมจะขี่ไปตามหลังครับ ว่าจะ มันจะเกี่ยวสายไฟไหม เราต้องขี่รถไปตามหลังอีกครับ นะเจ้าเอ็ก เราค่อยมารับอ่ากลับมารับเจ้าเอ็กนะครับ เดี๋ยวจะย้ายเจ้าโม่ไปไว้ก่อนครับ ก็ งานอยู่ใกล้ๆครับก็ ประมาณสัก โลนึงครับ เราต้องขึ้นเทรลเลอร์นะครับ โอ้ วานทำงานดึกครับถึงห้าทุ่มนะครับ โอ้โอ้ โอ้ พี่แห้งเถอะโอเค โอ้โอ้ อีกอีกถอยอีก โอ้เสียง จี พี เอส ครับ ลองอยู่ครับ เราจะจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังครับเพราะว่า กลัวไปเกี่ยวสายไฟนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นยังวิ่งอยู่ครับ โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นทีมงานไม่กล้าครับ ฮะ รับจากเทิร์นโบ ฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะไปกับเท่าแกครับ กลัวไปเกี่ยวสายไฟ โอ้สวัสดีครับ อ่ะมาถึงแล้วครับ โอ้ก็จะผ่านสายไฟมาได้ครับ ก็เล่นเอาจน ลุ้นกันครับ โอ้ เดินลงง่ายมากครับ นี่ฮะ เออ โอ้โห เออ นะครับเวลาลงก็แป๊บเดียวครับเวลาขึ้นนี่ต้องระมัดระวังนะครับ เรียบร้อยครับ เราจะ จอดไว้นี่เลยครับพรุ่งนี้เราค่อยมาทำงานนะครับ ไหลไหล เดี๋ยวเราจะไปเอา เจ้า เจ้าเอ็กมาอีกครับ เจ้าเอ็กน่าจะเอาไป จอดอูนะครับ เพราะว่าเทเลอร์เรามีคันเดียว ไมโครเรามีสามคันครับ เราจะตามเจ้าโม่ไปเลยครับ โอ้รถไถใหญ่มากเลย จอดนี่แหละ ไปไหนนั่น จอดไว้ <laughs> เดี๋ยวผม เอาไม้หนุน เทเลอร์ก่อนครับ จะไหลอีก ครับเรียบร้อย โอ้ ไปขับคันใหญ่แท้ คือคือคือ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับ
ทำอะไรครับผม
ทำความสะอาดฝุ่นซะนะ
โอ้ย จอห์นเดีย
จานเดียวครับ
โอ้กี่แรงนี่
เดี๋ยวครับ ประมาณ
ห้าเจ็ด หนึ่งห้าเอสครับ โอ้ ถือว่าเป็นรถ นิยมเหมือนกันนะครับ ใช้ตัวนี้ไหมที่ว่าคีบอ้อยนี่
คันนึง
เขามีอีกคันหนึ่งบ่ อ๋อ
คันนั้นเล็กกว่านี้
อ๋อ
ของเดียวเขานี่
เขามีอยู่สองคันนะครับ คันหนึ่งไว้คีบอ้อยนะครับ
คันปลูก
หือ
อันนี้คันปลูก
อืมพูดได้ใหญ่ด้วย สวยสวย บึกบึนดี เดี๋ยวเราจอดเจ้าโม่ไว้ก่อนครับพรุ่งนี้ค่อยทำงานครับ ไปไถไอ้นั่นหมอไถไอ้พวก พวกอะไรนี่
ใช้ปลูกอ้อย
อ๋อปลูกอ้อย อ๋อครับ มาไหนนี่วันนี้ มาจากไหนครับ
เนี่ยใช้แปลงนี่
โอ้คืออยู่
สามสี่รอบแล้วเนี่ย จะเอาให้มันละเอียดก่อน
<laughs> อืม อันนี้จะเป็นรถ บริษัทเหมือนกันนะครับ อ่ะตอนนี้เถ้าแก่ก็ เดินไปดูงานครับว่าจะให้ขุดยังไง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียง แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเอาเจ้าเอ็กก่อน